เห็นชัดไหมเนาะสวัสดีครับ ผมพ่อครัวร้านแม่อำไพโภชนานะครับ วันนี้ก็จะส่งรีวิวของผงหมักหมูย่างเมืองตรังนะครับ ของโกจินนะครับทำออกมาแล้ววันนี้ลองทำดูนะ นี่ครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมมากตอนอบนะครับ ตอนย่างกลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็รสชาติลองชิมดู ค่อนข้างเข้าเนื้อง่ายทีเดียวนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องหมักตามเวลา คือ1กิโลต่อ10ช้อน ถ้าเป็นตามสูตรนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการหวานเราก็ลดปริมาณลงนะครับ ใช้เวลาอบประมาณใช้เวลาย่างประมาณ 40-50 นาทีนะครับ นี่ครับ นี่รสชาติออกหวานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีหอมเครื่องเทศผมสรุปได้เลยครับว่าผงนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงทำขายได้เลยนะครับขอบคุณครับ